สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งพุทธธรรมอันแสนรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านนา พื้นแผ่นดินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมงดงามล้ำค่า จนยากที่จะหาที่ใดในโลกนี้เสมอเหมือนได้ เพื่อสัมผัสกับมหาศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่จะพิสูจน์ว่าพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่จริง ผ่านสถานที่บุคคล บันทึกประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ติดตามได้ในสารคดี ตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลก ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงภัทรกัปว่าเป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติมากที่สุดถึงห้าพระองค์ และยุคปัจจุบันที่พวกเราอยู่กันนี้เป็นพระพุทธกาลของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่ ส่วนพระองค์สุดท้ายคือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานจะมาอุบัติในภายภาคหน้า ความเป็นมาของตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มีที่มาที่ไปอย่างไร ในเมืองไทยมีสถานที่ที่ไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในตำนานนี้บ้าง และยุคที่พระพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายจะมาอุบัติในอนาคตที่เรียกว่ายุคพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานคืออะไร ทำไมพุทธศาสนิกชนจึงควรสนใจและควรเข้าใจในเรื่องราวตำนานดังกล่าว ในคัมภีร์ใบลานของชาวล้านนาได้กล่าวถึงความเป็นมาของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เอาไว้ในตำนานเรื่องพญากาเผือก โดยย้อนกลับไปในสมัยต้นปฐมกัปซึ่งมีพญากาเผือกสองผัวเมียทำรังอยู่บนต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำคงคา ซึ่งหากยึดตามความเชื่อความศรัทธาของครูบาอาจารย์ชาวล้านนาแล้ว เชื่อกันว่าคือสถานที่ตั้งของวัดพระเกิด บ้านแม่เลียบ ตำบลทุ่งหัว อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางในปัจจุบัน ในการครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้ทรงปฏิสนธิเกิดในครรภ์แม่พญากาเผือกพร้อมกันถึงห้าพระองค์ จนเมื่อครบทศมาสแม่พญากาเผือกก็ออกไข่ในรังบนต้นมะเดื่อจำนวนห้าฟอง วันหนึ่ง เมื่อพญากาเผือกทั้งสองออกไปหาอาหาร เกิดฝนตกฟ้าคะนองพายุใหญ่พัดกระหน่ำ ไข่ทั้งหมดได้ถูกลมพัดตกน้ำไหลกระจายไปคนละทาง ส่วนพญากาเผือกหาหนทางออกไม่ถูก จึงหลงทางอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อแม่พญากาเผือกกลับมาถึงรัง ไม่พบไข่ของตัวเอง ก็เพียรพยายามตามหาแต่ก็ไม่พบ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจจนไม่สามารถระงับความอาลัยได้ แม่พญากาเผือกจึงสิ้นใจตาย แต่ด้วยอานิสงส์แห่งความรักความเมตตาที่มีต่อลูก จึงได้ไปเกิดอยู่แดนพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ชื่อท้าวคติกามหาพรหม